โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาเทียบกันครับ ระหว่างกระต่ายตัวใหม่สลิมกับไวโอเลตใครโหดกว่ากันครับ ซึ่ง ทั้งสองตัวนะครับเราใช้ rune เวลศูนย์ครับ คือไม่มี rune นั่นเองฮะ แล้วก็ ไปกันตัวเปล่าเลยนะฮะ อัพ skill เต็มอย่างเดียว ไม่มีของนะฮะ เห็นบอกอยากเทียบแบบตรงๆ ก่อนอื่นเลยขอเทียบที่ status ครับ โจมตีกระต่ายนะครับที่เวลสิบห้า อัพเกรดเต็ม ไม่มี rune ไม่มี item นะครับ โจมตี สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ attack ป๋าจดไว้อยู่นะ เลือด หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ความเร็วขึ้นที่ สามร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็ ความเร็วโจมตี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า จดได้หมดแล้ว ที่เหลือไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ข้ามๆไป มา ลองสู้นี่ก่อนครับ ยิง จิ้ว สามหนึ่งห้า สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสอง สามหนึ่งเจ็ด สามสี่ สี่หนึ่งสอง ครับ ก็คือหลักๆครับ ง่ายๆครับ เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆมันเพิ่ม หนึ่งจุดสาม เท่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอาเป็นว่าจากยิง สามร้อย เป็น สี่ร้อย ยิง หกร้อย เป็น แปดร้อย ยิง เก้าร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย ครับ skill ของไอ้เจ้าเนี่ย เพียสเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม ฮะ แหม มันออกกำลังกายเนาะ Abdominizer หนึ่ง สอง สาม โจมตีหลักๆอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ที่เวลเต็ม ถ้าติดท่าเป็น สี่ร้อย ครับผม มา คราวนี้ skill โดดดึง และยิงแรงขึ้นจริงไหมดูนะฮะ สามแปดแปด สามเก้าเก้า ห้าร้อย สามแปดแปด สามเก้าเก้า อันนี้หมดนะครับ จริงๆมันต้อง ห้าร้อย ดิ เดี๋ยวพี่โกเลมใจเย็นนี่ครับ มามาเดี๋ยวให้ลองดูใหม่ อ่ะ เดี๋ยวยิงธรรมดาก่อน ไม่ติดอะไรนะฮะ สาม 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 สี่ ครับ ก็คือ สามร้อย สามร้อย สี่ร้อย นั่นเอง เดี๋ยวเราโดดหลบก่อนนะฮะ อัพไอ้นี่เต็ม ถ้ากระโดดเต็มฮะ โดดดึงปุ๊บฟิว เป็น สามแปดเก้า สามแปดเก้า ห้าร้อย สามแปดแปด สามเก้าเก้า ห้าร้อย โอเค ขึ้นมาประมาณร้อยนะครับ ก็คือนี่คือความแรงของสลิม แบบไม่มีของใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มา คราวนี้ลองฟูของกันบ้าง ว่าค่าเร็วแค่ไหนครับ หลักๆของสลิมนะครับจะเป็นไอ้นี่ วอลบูทนี่ซิกสติง ตาม ตามเซตเลยครับ มังกรนะครับดูนะฮะ เจ็ดร้อย พันเก้า สองพันสี่ เก้าร้อย สามพัน ถ้าติดคีย์ตอนท่านั้นติดครับ มันจะแรงมากเนี่ย แปดร้อย สองพัน ประมาณนี้ สองพันสองร้อย คีย์นะฮะ โอเค จบสลิมครับ เราเก็บ status ได้หมดแล้ว อันนี้คือ status หลังบวกนะฮะ ตอนไม่บวกคือที่เราจดไว้ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พลังโจมตี ฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า ผิดครับ สี่หนึ่งหนึ่ง จดผิดนะฮะ ก็ว่าไม่โจมตี สี่พัน ไป ไปดูไวโอเลตกันบ้าง หมดฝึกหัดครับ ไปไหมอะ มา แล้วเป็นไวโอเลตนะครับ เหมือนรู้ใจนะฮะ เอา rune ออก มัน rune เวลศูนย์ ไปครับผม เมื่อกี้กระต่ายจะอยู่ที่ สี่หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เลือด หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ที่เวลเต็ม ความเร็วโจมตี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดิน สามสี่ศูนย์ นะฮะ หลักๆใช้แค่นี้แหละ เกาะกับกันเวทช่างมันครับ ไม่ค่อย คือ carry อย่างเรามันมีน้อยอยู่แล้วไง โดนวุบเดียวก็หายอยู่ดีอย่างนั้น ดูแค่เลือดกับ Attack พอฮะ โอเค ไวโอเลตนะครับ ปิด เอ ไอ ก่อน อัปเกรดให้เต็ม ไม่มี rune ไม่มีของนะครับ โจมตี สี่หนึ่งหนึ่ง เท่ากันครับ จริงเหรอเนี่ย สี่หนึ่งหนึ่ง จริงเหรอ ไม่ ไม่ดูมันน่าจะแรงกว่าวะ ความเร็วโจมตี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เท่ากันอีกแล้ว พลังชีวิต หกพันสิบสี่ ครับ กระต่ายถือกว่านะฮะ ความเร็วเคลื่อนที่ สามร้อยสี่สิบ เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยสรุปได้ว่า ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แค่กระต่าย เลือดเยอะกว่า เท่านั้นเองฮะ ผิดคาดนะเนี่ย คือเวลาเล่นรู้สึกว่ามันแรงคนละเรื่องเลย อาจจะเป็นที่เพราะ skill Tactical Fire ของ Violet ครับ เนี่ยอันนี้แหละ มันบวกความเสียหายเยอะมากครับ ไอ้ Tactical Fire เนี่ย รวมถึงไอ้บาซูก้าก็แรงมากครับ คือเรื่องการ burst damage Violet เหนือกว่าไอ้เจ้ากระต่ายนะฮะ ถ้าเอา skill ด้วย ลองยิงดูดีกว่าครับ ปืนเปล่าๆ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน กดเลมแดงนะฮะ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ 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 สามหนึ่งสาม สรุปคือถ้าเกิดยิงปกติครับ กระต่ายกับไวโอเลตยิงแรงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ คือเท่ากันเลยดีกว่า แทบจะไม่ต่างกับตัวเลข แต่กระต่ายได้เปรียบตรงที่ว่ามี passive ที่เพิ่ม พลังโจมตีจากการโจมตีครบสามครั้งติด pierce ครับผม และก็ skill สองที่เพิ่มพลังโจมตีได้ทำให้กระต่ายยิงแรงกว่า แต่ไวโอเลตมีทีเด็ดครับคือท่านี้ ถ้าอัพเต็มเดี๋ยวอัพก่อน กระต่ายนี่มันต้องใช้เวลาในการทำ damage นี่คือปัญหาใหญ่นะคือมันต้องกระโดดเข้าไปปุ๊บดึง ยิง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 ปาหอกยิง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  แต่ไวโอเลตครับ มันอย่างนี้นะฮะ เจอศัตรูใช่ไหมครับ กลิ้ง ยิง ulti บึ้มเลยครับ จบแหละอาปาด้วยลืมลืมลืมปา ถ้าเกิดสู้กันจริงๆครับ แบบเจอกันในป่าเนี่ยไวโอเลตเจอกระต่ายกระต่ายระเบิดเป็นฝุยผงนะฮะ เพราะกว่าจะกด buff ไวโอเลตก็ยิงไปแล้วครับ คือสมมติว่าคนเรานิ้วเร็วเท่ากันนะ กระต่ายกระโดดหนึ่งครั้งไวโอเลตกลิ้งหนึ่งที กระต่ายยิงไวโอเลตหนึ่งครั้งไวโอเลตยิงกระสุนที่เกิดจากการกลิ้งหนึ่งครั้งสวนกันเข้าไปฮะ คือเรากลิ้งสวนกระต่ายเงี้ยยิงปั้งเข้าไปเงี้ย หาเหยื่อก่อนอ่ะเนี่ย สวนปุ๊บยิงปั้ง กระต่ายรถหวบเลยนะครับ แล้วพอกระต่ายกด ulti เพื่อที่จะยิงเรา เรากดปาระเบิดปุ้งไป slow เขาไว้ครับ ซึ่งมันก็เร็วอยู่นะ พอ slow ปุ๊บ กระต่ายยิงเรานัดที่สองเรายิง ulti ใส่หน้า ปัง damage ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยครับไวโอเลตจะเหนือกว่าส่วนของสลิม ดังนั้น สลิมจะเก่งได้คุณต้องมีเพื่อนดึงเกมเพื่อยืนระยะให้คุณได้นานพอครับ ไม่งงนะ ที่ไวโอเลตมันเก่งมากเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ คือเพื่อนดึงเกมแป๊บเดียวก็พอ ขอเวลาแค่ไม่ถึงสองวิครับ กลิ้ง ยิงปา เดี๋ยวนะสองวินะกลิ้ง ยิง ปา ulti บึ้มเนี่ยฮะ ขอแค่สองวิเท่านั้นน่ะ กลิ้ง อ่ะไม่ได้ละ cooldown หมด กดเปิดปิด cooldown ก็ได้อะ กลิ้ง ยิง ปา ulti นี่ฮะ combo หลักๆของไวโอเลตมันเร็วมาก ไม่ถึงสองวิก็จบแล้ว แต่กระต่ายครับ เกิดเกิดจากอะไร ปาหอกฟิว กระโดดหนึ่งที กด ulti ยิง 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 คือกระต่ายทำ damage ได้จริงๆฮะ เข้าวิที่สามหรือสี่ด้วยซ้ำไปฮะ ดังนั้นเนี่ย ในขณะที่สองวิไวโอเลตเก็บ ulti เก็บ damage ครบหมดแล้วเนี่ย กระต่ายเพิ่งจะเริ่มทำ damage เองครับผม ดังนั้นเนี่ย จังหวะรวดเร็วทันใจไวโอเลตน่าใช้กว่าครับ และเมื่อดูภาพโดยรวมนะฮะ cooldown ของปลาหอกกระต่ายค่อนข้างนาน แต่ไวโอเลตเนี่ยกลิ้งหากินนะครับเร็วมาก เอาเดี๋ยว กลิ้งหากินนะครับเร็วมาก แล้วยิงแป๊บๆเนี่ยลด cooldown หมดแหละ ปึ๊บกลิ้งใหม่ละ ที่โดนอะไรบ่อย และเคลียร์ป้อมง่ายครับ เพราะว่ากลิ้งเนี่ยมันยิง ถึงป้อมเลยครับ เคลียร์ป้อมอะไรง่ายกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูโดยรวมจริงๆแล้วนะป๋ายังถือหางไวโอเลตอยู่ครับ คิดว่าไวโอเลตน่าจะเป็น choice ที่ดีกว่า ในการเล่น carry ตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครถามว่า เฮ้ยป๋าผมจะซื้อเลยไหม กระต่ายเนี่ยหรือจะซื้อไวโอเลตหรือกระต่ายดีป๋าบอกว่าไวโอเลตครับหมดใจฮะ น้องน้องไวโอเลตนี่น่าจะ คุ้มค่ากว่าครับตอนนี้ กระต่ายยังสู้ไม่ได้ ครับก็ขอจบการแนะนำระหว่าง ไวโอเลตและสลิมใครโหดกว่ากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า หรือใครมีข้อโต้แย้งยังไงอยาก คุยกันด้านล่างได้เลยครับ คอมเมนต์เราเปิดรับนะครับ พูดด้วยเหตุผลและสุภาพนะครับ เรายินดีรับฟังทุกคน สวัสดีครับ